สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยนอกจากสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่ อ่าเข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่สี่เดือนแปดสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันศุกร์มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าตามเคยจ้า สำหรับผลสรุปลาวพัฒนาของวันที่สองเดือนแปดจ้า สำหรับสุดกันอ่าสำหรับสุดเด่นเนาะจะให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่หกกับเก้า สำหรับผลจ้า หกตัวออก สองหกเจ็ดแปดศูนย์เก้า สำหรับล่างชุดหกหกตัวนี่สองหกของเฮาก็ถือว่า พลาดไปเนาะจ้าจับให้หกหนึ่งมาหกสองสองหกเนาะจ้าเด่นหกวิ่งรูดหกของเฮามาจ้าอ่าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวเฮาเนาะจ้าหรือว่าฝั่งไทยเฮาบางพื้นที่เนาะจ้าถ้าเกิดว่า นำไปวิ่งไปรูดเนาะจ้าก็พอสิมีโชคอยู่บ้างเนาะจ้าล่างชุดหกตัวสองหกหกสองจ้าอ่า สำหรับล่างชุดสี่ตัวเจ็ดแปดอ่าเจ็ดแปดของเฮาพลาดไปเนาะจ้าบ่มีเนาะสำหรับบนออกแปดศูนย์เก้า ศูนย์เก้าจับคู่เข้าไปที่เก้าศูนย์จ้าอ่าถือว่าได้เฮได้กรีดได้โดดกันไปเนาะจ้าบนแปดศูนย์เก้าจับคู่เข้าเก้าศูนย์เด่นเก้าวิ่งรูดเก้า มาจ้า สำหรับสุดสามตัวพลาดไปเนาะจ้าอันนี้แอดจอยให้ศูนย์เก้าสามมาแปดศูนย์เก้า ยินดีกับคนที่ตามยินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามจ้าสำหรับลาวพัฒนาก็ถือว่าได้เฮได้กรีดได้โดดกันไปอีกเนาะจ้าสำหรับวันที่สองเนาะจ้าสะ เข้ารอบบนเนาะจ้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าจ้าตามต่อรุ่นต่อกับลาวพัฒนาของวันที่สี่มื้อนี้จ้าก่อนสิไปรับชมฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดจอยด้วยเนาะจ้า เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยวางแนวทางแล้วก็อยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี ต่อไปแบบดุนๆยาวๆเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้า บ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าแนวทางตัวเลขถูกตัวมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดอันนี้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางจ้า สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้ชุดเด่นให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ศูนย์กับสี่ เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์จับคู่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เด่นสี่วิ่งรูดสี่จับคู่สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สำหรับสุดกันจับให้สองสาม สองสี่ สำหรับสองสี่สี่สองอยู่ชุดกันเนาะจ้าสองห้า สามตัวจ้า สี่สองห้า สี่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่เก้าจ้ะศูนย์สี่เก้าสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สามตัวเน้นอยู่ที่ ศูนย์สี่เก้า สี่สองห้าชุดการเน้นอยู่ที่สองห้า สี่แปดสี่เก้าจ้า ศูนย์ห้ากับศูนย์หนึ่งจ้า อ่านี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาของมือนี่เนาะจ้าแนวทางของเฮามือนี่สีมาให้ตามสูตรหรือบอนก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโซวีเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า